ตาไม่ได้มารดน้ำนานมาก
จุดนี้จะเป็นจุดสร้างบ้าน อันนี้จะเป็นพื้นที่โคกหนองนาของเรา มันจะเป็นจุดตรงกลาง จะมีน้ำล้อมรอบ ฝั่งด้านนู้น เป็นคลองน้ำ คลองน้ำ คลองที่เราทำไว้ รอบพื้นที่ ยาว อันนี้เป็นสระใหญ่ของเราสระใหญ่ สระใหญ่อยู่มุมนี้ มา มาดูสระใหญ่ พลิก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  กำลังสวย มาดูสระใหญ่ โอ้มีกล้วยด้วยแหละ เฮ้ย กล้วย น้ำบะ มาดูสระสระตัวนี้ลึกมากนะ มะยมมะยมรอดแล้ว นี่ ฝั่งด้านขวามือของบ้าน จะเป็นสระลูกใหญ่ลึกมากตัวนี้ลึกแปดเมตรแปดเมตรนะเห็นแบบนี้เล็กๆแบบนี้แต่ลึกแปดเมตรนะ กว้างมาก ด้านหลังก็จะเป็นคลองเหมือนกัน ด้านหลังก็จะเป็นคลอง มะม่วง นี่ หลังบ้านอุดมสมบูรณ์ กา กระท่อม การเด็ก ต้นโตและ ส่วนด้านหลังบ้านจะเป็นคลองที่เชื่อมระหว่างสระสองลูก สระสองลูกตัวนี้เป็นสระเล็ก แต่ จะว่าเล็กก็ไม่เล็กเพราะว่ามันลึก อันนี้สระลูกด้านซ้าย ตัวนี้ก็แปดเมตรเหมือนกัน ลึกแปดเมตรเหมือนกันเป็นสระแบบนี้ก็ลึกแปดเมตรนะครับ สระที่อยู่รอบๆบริเวณนี้จะมีทั้งหมดสี่ลูก ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง ตรงนู้นอีกหนึ่ง เป็นเป็นสระใหญ่ฝั่งนู้น ฝั่งด้านนู้นเราทำเป็นที่นาสองแปลง ก็จะครบสมบูรณ์ บ้านบ้านเราจะอยู่ตรงกลางเลยล้อมรอบไปด้วยน้ำทำเล คล้ายๆเหมือนกับในหนังจีนเลยเป็น เป็นทำเลที่ดีมากเข้าออกทางเดียว เตรียมไว้เป็นบ้านสวนจะทำเป็นบ้านหลังเล็กๆเอาไว้อยู่ยามเกษียณ คอยดูผลงานนะ